เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 48 คำเชิญจากวิทยาลัยการสงครามต้าหวง หลีเหยารู้สึกราวกับว่าในมือของมันกำลังถือถ่านหินร้อนแดงก้อนหนึ่ง แม้ว่ามันจะผ่านการเคี่ยวกรำทรมานด้วยชุดฝึกยอมแพ้กว่า1 เดือน ยามนี้ยังถึงกับสูดหายใจแรงอย่างลืมตัว แทบกรีดร้องโหยหวนออกมา กำลังมือของเจ้าไม่เลว ก่อนหน้านี้ข้าบีบมือนักเรียน 7-8 คน พวกมันทุกคนร้องโหยหวนน้ำตาระเบิดทันที กระทั่งมีหนึ่งในนั้นปัสสาวะราดกางเกง พวกเจ้าเหล่านั้น นักเรียนภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ บอบบางและอ่อนแอเกินไป แค่ออกแรงเล็กน้อยยังทนไม่ได้ แต่เจ้าถือว่าเป็นข้อยกเว้น ติงลิงตัน คลายมือพลางกล่าวอย่างพึงพอใจ หลีเหยาสะบัดมือเร่าๆ เจ็บปวดจนพูดไม่ออก ในที่สุดก็เข้าใจแจ่มแจ้งว่าไฉนไม่มีผู้ใดกล้าเข้ามาชมดูซุ้มจัดแสดงของวิทยาลัยการสงครามต้าหวง หากรู้เช่นนี้มิสู้ไปยังซุ้มจัดแสดงของสถานศึกษาเทียนฮวนกับเจินตงหมิงดีกว่า จะได้ชมดูสาวงามที่อ่อนแอนบอบบางตามแบบฉบับ ขณะที่ในใจกำลังหมุนเร็วรี่ด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ทันใดนั้นกลิ่นหอมตามธรรมชาติชนิดหนึ่งลอยกระทบนาสิก เห็นติงลิงตันยืนหน้าเข้ามาจนแทบแนบชิด ริมฝีปากต่อริมฝีปาก จมูกต่อจมูก ตาประสานตาและดวงตาที่โตเป็นอย่างยิ่ง ประดุจสัตว์หลายสองตัวจ้องเขม็งมายังหลีเหยาในระยะเพียงเส้นสายใยเดียว เจ้าจะทำอะไร หลีเหยาตกตะลึงพึงเพลิดอย่างสมบูรณ์ เหงื่อเย็นไหลท่วมแผ่นหลัง สัตว์ร้ายตัวเมียนี้อาจจะอาจหาญและดิบเถื่อนเกินไปแล้ว สิ่งที่นางทำนั้นช่างเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตาม หลีเหยาไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป มันเติบใหญ่ขึ้นมาในสุสานของวิเศษ มีเรื่องแปลกประหลาดใดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ความรู้สึกของการถูกจูงจมูกอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่สิ่งที่น่าพอใจเลยจริงๆ พลังลุกอันกร้าวแกร่งสุดขั้วของติงลิงตัง คล้ายจะไปปลุกอีแหลงในไขกระดูกของหลีเหยาจนตื่นขึ้นมา กระตุกธรรมชาติอันดุร้ายดึงดันของมันออกมา มันไม่หลบเลี่ยงอีกต่อไป ตั้งมั่นเผชิญหน้ากับนางอย่างแข็งก้าว ไม่ลาถอยให้แก่ติงหลิงตัง แม้แต่นิดเดียว ตอบโต้ด้วยการจ้องมองนางกลับคืน มาเถอะ เจ้าจ้องข้า ข้าก็จ้องเจ้ากลับ กลางวันแสกๆเช่นนี้ ข้าก็อยากรู้นักว่าเจ้าจะกล้าเขมือบข้าลงไปจริงๆหรือไม่ หากเปลี่ยนเป็นเผชิญหน้ากับสตรีอื่น อย่างเช่นโฉมสะคราง พิมพ์นิยมของสถานศึกษาเทียนหวนเมื่อไม่นานมานี้ ภายใต้สภาพที่แทบจะแนบชิดติดกาย เช่นนี้เกรงว่าจะเป็นช่วงเวลาอันเย้ายวนที่ชวนให้หัวใจเต้นระทึกเป็นแน่ แต่สำหรับหลี่เหยาในตอนนี้ มันไม่อาจรู้สึกถึงความเย้ายวนใจของเพศตรงข้ามจากติงหลิงตังแม้แต่น้อยนิด เนื่องเพราะดวงตาของสตรีนางนี้ดุร้ายเกินไป ราวกับดาบกระบี่ที่ทอประกายเย็นเยียบ สำนึกฆ่าฟันที่แผ่พุ่งออกมาโดยไม่คิดจะปกปิดซ่อนเร้น แทงเข้าไปในดวงตาของหลี่เหยาอย่างรุนแรง แล่นผ่านเข้าไปในอาณาจักรจิตใจของมัน ควบตะบึงไปเบื้องหน้า เข่นฆ่าอาละวาดอย่างไร้เหตุผลอยู่ในจิตประสาทส่วนกลางของหลี่เหยา 10 วินาที เพียงการเผชิญหน้าสั้นๆแค่ 10 วินาที หลี่เหยาประหนึ่งว่าผ่านการต่อสู้ฆ่าฟันอย่างโหดร้ายทารุณเป็นเวลานาน เมื่อสองขาของมันเริ่มอ่อนยวบ เห็นท่าว่าจะยืนหยัดต่อไปไม่ได้แล้ว ติงหลิงตังพลันหลังสายตากลับ นางแย้มยิ้มกว้างขวาง เผยให้เห็นฟันเขี้ยวขาววับดุจเขี้ยวพยัคฆ์สองข้าง ปากของนางใหญ่มาก เช่นเดียวกับดวงตา จมูกและสองหู แค่รอยยิ้มของนางคล้ายแฝงไว้ด้วยเสน่ห์รัดรึงใจ อันแปลกประหลาดชนิดหนึ่ง เจิดจรัสดุจดวงตะวันอันสดใส ซึ่งปรากฏขึ้นทันควันหลังจากเมฆฝน ผ่านผ่าน บันดาลให้ผู้คนลืมเลือนความหดหู่เศร้าหมอง สัมผัสถึงความอบอุ่นสบายใจ น้องชาย เจ้าน่าทึ่งมากจริงๆ กระทั่งในวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงของข้า ก็มีนักศึกษาน้อยคนนัก ที่จะกล้าจ้องตากับข้าได้นานถึงเพียงนี้ ไม่เลว ไม่เลวเลยจริงๆ อยู่เพียงชั้นมัธยมปลายก็มีความเข้มแข็งและจิตวิญญาณที่ทรงพลังถึงเพียงนี้แล้ว ประสาทสัมผัสเฉียบคมอย่างที่หาได้ยาก ที่สำคัญที่สุดก็คือภายใต้สำนึกฆ่าฟันอันรุนแรงของข้า ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้โดยไม่ถอยหลังแม้สักก้าว ดี ดีมากจริงๆ ข้ารอมานานแล้ว ในที่สุดก็รอจนพบเจ้าแล้ว ติงหลิงตังโบกหมัดไปอย่างตื่นเต้นดีใจ แต่เป็นเหตุให้กระแสอากาศหมุนคว้างปั่นป่วนขึ้นมาโดยพลัน หลี่เหยากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เหงื่อเย็นอาบท่วมใบหน้า ผู้อื่นดูคล้ายว่าจะเข้าใจผิดไปไกล แต่ถึงตอนนี้หากมันบอกว่ามันเพียงแค่ผ่านมาเที่ยวเล่นรอบหนึ่ง ใช่จะถูกทุบตีจนกลายเป็นเนื้อบดหรือไม่ ติงหลิงตังตบไหล่หลี่เหยา เป็นเหตุให้มันแสยะยิ้มแยกเขี้ยวอย่างเจ็บปวด แต่นางคล้ายไม่รู้สึกตัว เพียงกล่าวว่า น้องชาย สายตาของเจียเจี้ย มองคนไม่เคยผิดพลาด เจ้าคือผู้บุรุษเหล็กที่แท้จริงของวิเศษอันใด กระบี่บินอันใด ล้วนแต่เหลวไหลไร้สาระ ของเช่นนี้มีไว้สำหรับหญิงสาวในหอห้องเรานั้นเท่านั้น บุรุษเหล็กที่แท้จริงอย่างเจ้าต้องเป็นเซียนวรยุทธ์กลั่นเกลาสังขารร่างกายของเจ้าให้กลายเป็นของวิเศษที่ร้ายกาจที่สุด ใช้ร่างกายเลือดเนื้อ และหมัดเหล็กอันเดือดระอุคู่หนึ่งทำการใหญ่พิชิตใต้ล่ามาเถอะมาเข้าร่วมกับภาควิชายุทธแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าหวงเรานี่คือสวรรค์สำหรับลูกผู้ชายเลือดระอุแตกต่างจากมหาวิทยาลัยนุ่มนิ่มสำหรับหญิงสาวในหอห้องเรานั้น หลี่เหยากลืนน้ำลายคำหนึ่งปุบปอกความกล้ากล่าวว่าขออภัยด้วยคุณ ไม่ เซียวหลิงเจียความฝันของข้าคือการเป็นนักหลอมสร้างข้าตั้งใจจะสมัครเข้าวิทยาลัยเซินไห่ ว่ากระไรนักหลอมสร้างดวงตาคู่โตของติงหลิงตังถึงกับเบิกโตเป็นสองเท่าในชั่วพริบตานางไม่ฟังอีราค่าอีรมเผยเสียงกึกก้องดุจฟ้าคำรนสังขารร่างกายที่ดีเลิศเช่นนี้จิตวิญญาณอันแรงแกร่งกร้าวเช่นนี้เจ้ากลับไม่ต้องการเป็นเซียนวรยุทธ์แต่เป็นนักหลอมสร้างใหญ่ไม่ใช่ปล่อยให้สิ่งที่สวรรค์ประทานให้ต้องสูญเปล่าเรา หลีเหยารู้สึกศีรษะพองโตเท่าถังน้ำลอบลาถอยไปยังทางเข้าอย่างเงียบๆกระถังตาอย่างไม่กระพริบพอได้ระยะก็โค้งกายคารวะอย่างอ่อนน้อมกล่าวว่า ขออภัยด้วยจริงๆเสี่ยวหลิงเจียทุกคนมีความเข้าใจต่อวิถีทางแห่งการฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรที่แตกต่างกัน บางทีในความเห็นของท่านนักหลอมสร้างอาจไม่ใช่อาชีพที่ทรงพลังแต่ในสถานที่ที่ข้าเกิดและเติบโตขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดทุกคนจะใช้เครื่องมือและเค้นสมองทั้งหมดเพื่อรวบรวมอาวุธไว้ในมือให้มากที่สุดในมือของเราแม้แต่ขวดแก้วครึ่งใบหรือกระดาษแผ่นหนึ่งก็อาจสามารถสร้างเป็นอาวุธร้ายได้ผู้ที่รู้จักแต่ใช้หมัดเปล่าเท้าเปลือยล้วนเป็นผีอายุสั้นทั้งสิ้นมีเพียงผู้ที่รู้จักปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นอาวุธเท่านั้น จึงสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ ด้วยเหตุนี้ข้าคิดว่านักหลอมสร้างจึงเป็นอาชีพที่ทรงพลังที่สุดการเป็นนักหลอมสร้างคือความฝันของข้าข้าไม่อาจเข้าร่วมภาควิชายุทธ ของมหาวิทยาลัยท่านได้ขอบคุณสำหรับคำเชิญของท่าน ด้วยการกระโดดเล็กน้อยมันเพ่นออกจากซุ้มจัดแสดงของวิทยาลัยการสงครามต้าหวง หันหลังเตรียมจากไปทันทีเว้ย ติงหลิงตันตะโกนให้หลังหลี่เหยาตัวแข็งทื่อทันทีร่างของมันเขม็งตึงหัวใจกระหน่ำดุจกลองไทแรนโนซอรัสตัวเมียนี้คงไม่ใช่ว่าจะไล่ล่าสังหารมันกลางฝูงชนกระมัง น้องชายอย่าเพิ่งด่วนสรุปลองกลับไปคิดดูอย่างรอบคอบเถอะเจ้าสามารถถามผู้ใดก็ได้ในโลกแห่งผู้บำเพ็ญตนวิทยาลัยการสงครามต้าหวงเรามีศักดิ์ฐานะเช่นไรอย่างที่ทุกคนรู้กันดีสหพันธ์มีมหาวิทยาลัยชั้นยอดอยู่9แห่ง8แห่งฝึกอบรมผู้บำเพ็ญตนแต่วิทยาลัยการสงครามต้าหวงของเราฝึกฝนนักรบที่แท้จริงเท่านั้น หลีเหยาตะลึงลาน พอรู้สึกตัวก็รีบพยักหน้าให้แก่นางอย่างรวดเร็ว หมุนตัวเบียดเสียดเข้าไปในฝูงชน หลบหลีหนีหน้าไปทันที มองตามแผ่นหลังของมันไป ติงหลิงตังเลียริมฝีปากบางๆ นางกางมือ5 นิ้วแผ่กว้าง แล้วทำท่ากำหมัดแน่นทันที อากาศในฝ่ามือปะทุขึ้นอย่างฉับพลัน ปัง คอยดูกันไปเถอะ เจ้าเข้มแข็งแข็งกร้าวถึงเพียงนี้ เห็นได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยการสงครามต้าหวงเราชัดๆ ข้าติงหลิงตังจะต้องลากตัวเจ้ากลับไปให้จงได้ เมื่อให้ผู้สมัครสอบเกิดความประทับใจอย่างลึกล้ำต่อ9มหาวิทยาลัยชั้นยอด งานพบปะแลกเปลี่ยนสองทางดำเนินไปตลอดทั้งวัน ภายในงานสว่างไสวและเต็มไปด้วยบรรยากาศอันคึกครื้น จนถึงเวลา3 ทุ่มจึงได้เลิกรากันไป อย่างไรก็ตาม หลี่เหยาได้เลือกมหาวิทยาลัยที่มันชื่นชอบมากที่สุด หลังจากกวาดทำลายอาหารค่ำแบบบริการตนเองในโรงอาหารของเหลียวยวนห่าว มันก็กลับไปยังห้องเดี่ยวซึ่งจัดเตรียมไว้ให้ตั้งแต่เนิ่นๆ ระหว่างทางกลับห้อง น่าแปลกที่ในหัวของมันเต็มไปด้วยใบหน้าที่คึกคักมีชีวิตชีวาของติงหลิงตัง หญิงสาวที่ไม่งดงามเท่าใดนางนี้ เป็นประเภทที่สามารถสร้างความประทับใจให้แก่ผู้คนได้ในเวลาครึ่งวินาที อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าพฤติการของนางจะพิเศษและน่าประทับใจมากเพียงไร วาจาของนางจะชวนให้ผู้คนเลือดลมพุ่งพล่านเท่าใด แต่ลี่เหยาก็ไม่อาจเข้าร่วมกับภาควิชาวรยุทธ์ของวิทยาลัยการสงครามต้าหวงได้ เส้นทางของมันได้กำหนดเอาไว้แล้ว นั่นคือภาควิชาหลอมสร้าง แห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่ คืนนี้ข้าจะพักผ่อนให้สบาย เพื่อที่ในการประลองพรุ่งนี้ข้าจะได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ข้าจะต่อสู้เพื่อสร้างระเบิดครั้งใหญ่ จะต้องเป็นที่พึงตาต้องใจของผู้สังเกตการจากมหาวิทยาลัยเซินไห่ เซียทิงเซียนให้จงได้ หลีเหยาลอบตั้งจิตปณิธานอย่างแน่วแน่